สวัสดีเช้าวันใหม่ที่ 9 จ้ะ สถานที่เดิมๆเนาะ <laughs> ใกล้ถึงบ้านแล้วแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเช้านี้น้ำลงด้านหลังเนาะคืนที่ผ่านมาไม่ได้ ทำคลอดอะไรใดๆจ้ะพอดีนะได้ดูแลแม่ที่ อาการไม่ค่อยดีเขาเข้ามาเนี่ย ด้วยว่า รู้สึกปวดท้องแล้วก็อาเจียนระหว่างทางที่มาโรงพยาบาลเนาะก็เลยว่าเผื่อเขาจะเป็นโรคท้องร่วงอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่ว่าก็ไม่ใช่เนาะ อะไรอย่างนี้แต่ว่า ก็เดี๋ยวก็คอยดูว่ากลางวันเนี่ยเดี๋ยวเขาจะต้องตรวจเลือดอีกดูว่าแต่ค่าของเลือดอะไรปกติดีไหมเนาะและอีกอย่างหนึ่งเขาเพิ่งจะท้องอาทิตย์ที่28บวก3 20สัปดาห์ที่28บวก3วันนะจ๊ะ นะ แล้วเมื่อวานน้าลืมเล่าด้วยว่าอากาศหนาวเนาะก็เลยไม่ค่อยจะได้คุยเยอะสักเท่าไหร่แต่ว่าเช้านี้เนี่ยตอนนี้เลยอะ ที่น้าดูแอป อากาศของโทรศัพท์เนาะบอกว่า-2แล้วส่วนกลางวันเนี่ยก็จะค่อยๆอุ่นขึ้นเรื่อยๆก็จะเป็น0องศาแล้วก็บวก2องศาอะไรประมาณนี้ ก็เขาบอกว่าวันนี้กับวันพรุ่งนี้อากาศจะแบบอุ่นขึ้นก็จะอยู่ที่0หรือ1หรือ2องศาอะไรประมาณนี้แหละ แต่ที่น้าบอกว่าลืมเล่าให้ฟังนะก็คือว่าเมื่อวานนี้เขา ออก รายการทีวีเลยแถลงการเลย แบบว่าใครอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผู้บัญชาการ ทหารสูงสุดเขาออกมาพูดว่า คนสวีเดนเนี่ยเตรียมความพร้อมให้ดีเกี่ยวกับสงครามเนาะ นั่นแหละ แล้วทีเนี้ย น้าก็เป็นหนึ่งในคนสวีเดนนี่แหละนะหรือคนที่อยู่ในประเทศนี้อะอย่าว่าแต่ว่าคนสวีเดนคนที่อยู่ในประเทศนี้แล้วกันเตรียมความพร้อมกับการรับมือ ถ้าเกิดจะเกิดสงครามขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งก่อนหน้านี้ เมื่อสัก เดือน ตุลาพฤศจิกาไหมน้าได้มาบอกอยู่ เล่าให้ฟังอยู่ว่าที่ทำงานเนี่ยส่งเป็น จดหมายมาบอกว่าถ้าเกิด สงครามเกิดขึ้นในสวีเดนเนี่ยเธอยังต้องมาทำงานอยู่ ไม่ใช่น้าคนเดียวหรอกเพื่อนน้าก็ด้วยเหมือนกัน แต่ว่าไปทำงานน้าไม่กังวล กังวลตรงที่ว่า <laughs> ไปกลับจากบ้านไปทำงานเนี่ยไปยังไงก่อน ถ้าเกิดว่าจะเกิดสงครามนี้ขึ้นจริงๆคือ และอีกอย่างหนึ่งเนาะ ที่เขาบอกให้เตรียมความพร้อมก็คือพวกอาหาร น้ำ เสื้อผ้ายารักษาโรคเบื้องต้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละน้าเนี่ยเมื่อ2 ปีที่แล้วไหม ที่ตอนที่รัสเซียกับ ยูเครนเขา ทำสงครามกันใหม่ๆ เขาก็ออกมาพูดประมาณนี้แต่ตอนนั้นที่ทำงานน้าไม่ได้ส่ง จดหมายมาบอกว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ถ้าเกิดจะมีสงครามจริงๆเธอยังต้องมาทำงานนะ นาว่าเขาคงรู้อะไรมาก่อนบ้างแหละเขาถึงได้ส่งจดหมายนั้นมาแล้ววันเมื่อวานนี้เขาเพิ่งถึงจะมาบอกว่าอาจจะเกิดสงครามอะไรอย่างนี้ให้เตรียมความพร้อมเอาไว้ อยากจะบอกแค่ว่าเมื่อ2 ปีที่แล้ว ที่ ยูเครนกับ รัสเซียเขาเริ่ม ทำสงครามกัน น้าก็เตรียมไว้แล้วนะไปถอนเงินออกมา 3,000 ก็ไม่ได้มาก เสร็จแล้วก็ซื้อน้ำมาไว้ซื้อพวกอาหารกระป๋องมาไว้มาม่งมาม่าหรืออะไรต่ออะไรพวกนี้แหละ แล้วทีนี้ก็เลยว่า มันก็ไม่เกิดเนาะก็ใช้ไปหมดแล้วกินไปหมดแล้ว นี่เดี๋ยวคงต้องหาเริ่มซื้อเข้ามาไว้ พวกอาหารแห้ง อาหารที่กินง่ายๆเปิดกระป๋องแล้วกินได้เลยเลยประมาณนี้เพราะว่าเขาพูดไปถึงว่าเราอาจจะไม่มีไฟฟ้าใช้ น้ำก็อาจจะไม่ได้มีคือเขาอาจจะปิดการใช้ น้ำใช้ไฟอะไรเงี้ยน้าเนี่ย ยังมี แล้วเขาให้เตรียมแบบพวกเทียนพวกอะไรพวกนี้นะเครื่องให้ทำความอุ่นได้ให้กับร่างกายอะไรเงี้ยถ้าเราไม่มีไฟฟ้าใช้จริงๆเราจะได้มีธงมีเทียน แล้วก็ น้าเนี่ยยังเก็บ วิทยุเก่าเนาะ ของน้าเนี่ยเอาไว้ที่แบบว่า ตั้งแต่ลูกเล็กๆแล้วน้าก็ซื้อวิทยุอันเนี้ยไว้ให้เขาใช้ซึ่งมันใส่ซีดีเล่นซีดีได้เล่นเทปคาสเซ็ตได้ด้วยนะ แล้วก็มันใส่ถ่านได้เพราะว่าถ้าถึงเวลานั้นจริงๆอ่ะ เรายังจะได้ฟังข่าวสารได้ในบ้านเดี๋ยวน้าต้องซื้อ ถ่านมาไว้ใส่ให้มัน แล้วก็อะไรอีกอ่ะ พวกยารักษาโรคอะไรต่างๆนี่แหละอ่ะแต่ยังไงก็แล้วแต่ขออย่าให้เกิดหรือถ้าเกิดก็จะเตรียมตัวให้พร้อม ใครที่อยู่ทางไหนก็ดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะอ่ะน้าถึงบ้านแล้วเดี๋ยว เตรียมตัวนอนแล้วก็คืนนี้ไปทำงานต่อจ้ะ สวัสดีตอนเย็นของวันที่9จ้ะ ไปกันไปทำหน้าที่ของน้า <laughs> หน้าที่ของน้าก็คือไปทำงานเนาะรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองเอง นั่นแหละ จริงๆแล้วนะมีหน้าที่หลายอย่างอยู่นะ จริงๆแล้วทุกคนมีหน้าที่จ้ะอยู่ที่ว่า ตัวเองอยากจะรับหน้าที่อะไรเอาไว้ อย่างของน้าเนี่ย หน้าที่ของน้าก็คือไปทำงาน หน้าที่แม่ หน้าที่ลูก <laughs> ต่างสถานการณ์ต่างกรรมต่างวาระเนาะอยู่กับลูกก็ทำหน้าที่แม่ไป อยู่กับยายอ้วนก็ทำหน้าที่ลูกไป อยู่กับ เดนนิส อยู่กับผัวก็ทำหน้าที่เมียไป ส่วนอยู่ที่ทำงานก็ทำหน้าที่ ในส่วนที่ตัวเองทำงาน นะ ทุกคนนะมีหน้าที่เป็นของตัวเอง อยู่ที่ว่า ตัวเองจะรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองอ่ะดีมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นแหละ น้าเองอ่ะดีบ้างไม่ดีบ้าง ในหน้าที่ของตัวน้านะต่างกรรมต่างวาระต่างสถานการณ์ แต่ว่าหน้าที่ที่รับผิดชอบแต่น้าก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะ เท่าที่คนคนหนึ่งอาจจะทำได้ ตอนเนี้ยอยู่ที่ 2 องศานะ อากาศเริ่มอุ่นขึ้น แต่จะอุ่นแบบนี้ให้สัก 2 วันมั้งเห็นเพื่อนบอกวันนี้กับวันพรุ่งนี้ หลังจากนั้นเดี๋ยวก็กลับมาหนาวอีกเหมือนเดิม อุ่นก็ใช่ว่าหิมะจะหมดไปนะเห็นไหมหิมะเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมจ้ะส่วนวันเนี้ยเดินมาแค่นี้หอบซะแล้ว มื้อเย็นของน้าก็เป็นขนมจีนน้ำยาที่ทำเมื่อวาน วันนี้ก็ยังเหลือกินอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยออกกะ ก็ยังคิดอยู่ว่า เดี๋ยวจะต้องไปหาซื้อของเนาะแล้วก็ซื้อของขวัญให้อัญญาครบขวบหนึ่งอย่างเงี้ยเฮ้ยน้าเนี่ยสั่งบ้างแล้วแหละ ของขวัญให้อัญญาน่ะ แต่เดี๋ยวว่าจะไปซื้อแพมเพิร์สให้เขาสักลังหนึ่งพ่อเขาขอไว้ <laughs> ส่วนเรื่องว่าถ้าเกิดว่ามีสงครามอะไรเกิดขึ้นมาจริงๆอ่ะเดี๋ยวน้าหยุด2 วันเนี่ย เดี๋ยวจะพยายามที่จะตุนเอาไว้นะ พวกน้ำพอดีว่าดูใน TikTok แล้วก็เขาแนะนำมาว่าถ้าเกิดสงครามเกิดขึ้นน่ะ เราจะต้องเตรียมตัวแบบไหน เตรียมน้ำเตรียมเงินเตรียมอะไรอะไรเงี้ยเท่าที่น้าจำได้ ก็จะเป็นเงินสดเนาะแต่ไม่ใช่แบงค์ใหญ่ๆนะเงินสดที่เป็นแบงค์เล็กๆส่วนจำนวนเงินอะประมาณเท่าไหร่อันนั้นน่ะน้าไม่รู้แต่ว่าเคยพูดกันแบบเนี้ยกับเพื่อนคนไทยนี่แหละแฟนเขาเตรียมเอาไว้ 3,000 3,000 Swedish crown จ้ะแต่น้าว่านะเดี๋ยวจะหาเตรียมไว้อีกก็จะค่อยถอนเงินออกมาทีละ100 200เพราะมันจะได้เป็นแบงค์เล็กๆคราวที่แล้วอะนะเตรียมเอาไว้ 3,000 เมื่อ2 ปีที่แล้วซึ่งน้าใช้ไปหมดแล้วนะเงินนั้นนะเอาไปใช้ที่เมืองไทยแล้วเอาไปแลกเป็นเงินบาทหมดแล้วนะด้วยว่าที่สวีเดนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยรับเขาไม่ค่อยรับเงินสดใช่ไหมล่ะก็เลยว่าอ่ะงั้นฉันก็เก็บเอาไปใช้ที่เมืองไทยแล้วกันก็เลยครั้งนี้เดี๋ยวจะกด ทีละแบบว่า400หรือ200อะไรเงี้ยเพราะที่นี่มันจะมีแบงค์200ด้วยไงก็เลยจะได้ว่าเป็นเงินเล็กๆเงินที่แบงค์ไม่ใหญ่อะไรประมาณนี้แล้วก็น้ำทั้งน้ำแร่แล้วก็น้ำดื่มธรรมดาเพราะว่าน้ำแร่ก็เป็นน้ำว่าต้องเข้าใจเนาะร่างกายเราบางทีมันก็ต้องการแร่ธาตุต่างๆที่ในน้ำธรรมดานะไม่มีเขาก็เลยเก็บน้ำไว้ทั้งสองอย่างนะทั้งน้ำแร่แล้วก็น้ำธรรมดาแล้วก็เก็บถังน้ำเอาไว้ด้วยเพื่อที่เวลานั้นจะได้เราเอาไปเติมน้ำได้นั่นแหละแล้วก็อะไรอีกอะแล้วก็พวกอาหารเมื่อเช้าน้าพูดไปยังอ่ะเอาเป็นว่าพวกอาหารที่ให้คุณค่าแล้วก็ให้คุณค่า แต่ที่เราก็พวกถั่วพวกอะไรต่างๆที่มันอยู่ในกระป๋องเราไม่ต้องมาทำอาหารอะไรเงี้ยเปิดกระป๋องแล้วกินได้เลยอาหารสำเร็จรูป ที่เปิดจากกระป๋องแล้วกินได้เลยอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็พวกแพมเพิร์สผ้าอนามัยอันนี้เราก็ลืมไม่ได้เลยเนาะเป็นผู้หญิงหรืออะไรเงี้ยผ้าอนามัยเราก็ต้องมีอย่าให้ขาด ส่วนบ้านไหนมีเด็กก็แพมเพิร์สเนี่ยจ้ะก็อย่าให้ขาดบ้านน้าเนี่ยไม่มีเด็กเล็กแต่ว่าของลูกชายมีไงก็เดี๋ยวบอกคุณเมื่อเช้าคุยกับลูกสะใภ้ไปบ้างแล้วอยู่ว่า เออต่อว่าให้เขาจะมีสงครามหรือมีสงครามจริงก็ตุนเอาไว้กักตุนเอาไว้นะ แต่ว่าเดนิสบอกเขาก็ขู่ไปอย่างนั้นแหละแต่ก็ เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นะก็จะพยายามเก็บอยู่ต่อให้เดนิสเขาจะไม่เห็นด้วยหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ เดี๋ยวก็จะพยายาม ซื้อเข้าแต่ปกติแล้วอ่ะบ้านน้าก็จะมีตุนอาหารไว้อยู่แล้วไม่ใช่ว่าตุนหรอกหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเดนิสเขาอยู่บ้านเนี่ยก็จะไปซื้อเอามาไว้ทีเดียวเยอะๆเลยเหมือนปลากระป๋องกุ้งปลาหมึกอะไรต่ออะไรพวกนี้ก็คือซื้อแช่แข็งเอาไว้อาหารนะมีไม่ขาดตู้แต่ช่วงนี้มันก็เริ่มร่อยหรอไงเพราะว่าน้าเนี่ยไม่ได้ไปซื้อของร้านไทยมา อุ้ยจะ2 เดือนแล้วไหม นั่นแหละอ่ะเริ่มเย็นมือแล้วเดี๋ยวไว้ค่อยคุยกันใหม่จ้ะ